เพื่อนรักแพ้ชุดแบ็กแมน
สู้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 เฮ้ยนักสู้พันข้าวเหนียวสู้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 เฮ้ยนักสู้พลังข้าวเหนียว
หวัดดียูทูบและผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Legacy Sea กันแล้วนะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนทำดาบกิฟฟอนหรือว่าดาบ Saber หรือว่าดาบแชงคูตัวเองนะ ไม่รู้ว่ามันชื่อดาบอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะมาสอนทำแบบสดๆให้ดูเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะใครที่สนใจรับฟาร์มแนะนำเลยครับร้าน EditMeis ช็อปนั้นรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆไทยวีกด game pass และพบพิศาจด้วย และก็รับเติม Robux บิลาบุฟและกิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store ช็อปนั้นนี่ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆไทยมีกด game pass ระบบพิศาจด้วย และก็รับเติม Robux มีรหัสบุฟและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับวิธีการทำดาบ Saber นะฮะอาจจะมีทั้งหมด 2-3 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกให้เราไปที่เกาะลิงบาบูนนะฮะนี่สมมติว่านี่คือเกาะแรกใช่ไหมแล้วก็ตรงท่าเรือนะครับข้างหน้าจะเป็นเกาะ ท้องฟ้าแล้วก็หันไปทางนี้มันจะเป็นเกาะลิงบาบูนครับที่มีต้นไม้เยอะๆแล้วก็มีก้อนหินต้นนั้นไม่ใช่ก้อนหินต้นนั้นก้อนหินก้อนนั้นนะครับแล้วก็ต้นไม้เยอะๆให้เราไปที่เกาะนั้นนะครับนี่ซื้อเรือก็ทำการกดไป2ครั้ง แล้วเราก็กระโดดขึ้นเรือแบบนี้นะครับโอเคแล้วเราก็ขับเรือไปที่เกาะลิงได้เลยฮะ มันจะมีต้นไม้เยอะๆนะครับนะแล้วก็มีก้อนหินก้อนนี้นะครับ โอเคเราก็เดินทางไปเลยแล้วเวลาที่เราจอดเรือเนี่ยเราอย่าไปชนขอบนะห้ามชนขอบเด็ดขาดเพราะว่าเวลาที่เราลุกตัวเราก็จะกระเด็นนะครับ ห้ามชนขอบนะครับนี่พยายามแบบว่าจอดประมาณนี้แล้วก็กระโดด2ครั้งแล้วก็แดดไปนะครับนี่แค่นี้เราก็ไม่ตกน้ำแล้วสำหรับคนที่กินผลปีศาจนะครับถ้าเกิดว่าเราโดนน้ำเลือดมันจะไหลแบบฮวบเลยนะครับ พอมาถึงแล้วเนี่ยให้เราไปที่หลังเกาะนะครับหลังเกาะฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ มันจะมีบอสลิงอยู่ตรงนี้ตัวเดียวเลยนะฮะ บอสลิงอยู่ตรงนี้ตัวเดียวนะครับนี่ให้เราทำการฆ่ามันไปเรื่อยๆครับฆ่ามันไปเรื่อยๆจนมัน drop orb สีแดงนะ มันจะ drop orb ที่เป็นสีแดงนะคุณผู้ชมครับก็ตีเรื่อยๆเลย แนะนำให้ตีสักประมาณแบบว่าได้สัก 4-5 อันนะครับหรือว่าอันเดียวก็ได้นะครับ orb อะนะฮะแต่ผมแนะนำให้เอาไป 4-5 อันเลยดีกว่าหรือไม่ก็10 อันไปเลยเพราะว่า เวลาที่เราต้องเอา orb ไปเชิญบอสต่อแล้วเพื่อไปหากุญแจอาจจะเกลือก็ได้ก็เลยแนะนำให้หาไปเยอะๆนะฮะแต่ที่จริงแล้วอันเดียวก็พอแล้วนะครับนี่ orb หน้าตาก็จะเป็นแบบสีแดงนี่เลยนะฮะโอเคหลังจากที่เราได้ orb เราก็ตามผมมาครับออกจากเกาะลิงครับไปที่ตรงซื้อเรือเดี๋ยวผมจะบอกทางไปให้นะสมมติว่าเราได้ orb สีแดงมาแล้วนะครับโอเค ผมก็เตรียม orb ไว้แล้วแหละนะครับแต่ว่าอยู่ที่เกาะที่ผมจะไปครับโอเคนี่ ตรงนี้ก็เป็นที่ท่าเรือนะครับซื้อเรือปุ๊บ อ้าวโอเคแป๊บนึงนะครับพอเราซื้อเรือมากด2ครั้งนี่เรือมันจะไปอยู่ตรงนั้นสำหรับใครที่กินผลก็กระโดดกระโดดไปเรื่อยๆกระโดดอีกโอเคแล้วก็กระโดดขึ้นเรือแบบนี้นะครับ อย่าโดนน้ำทะเลเด็ดขาดคนที่กินผลปีศาจเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนทีนึงเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะฮะ แล้วเราก็ไปที่เกาะเนี่ยเดินทางผ่านไปเกาะท้องฟ้าตรงนี้ครับแล้วก็เกาะที่อยู่ข้างๆเกาะท้องฟ้าก็คือเกาะที่มันเป็นเสาสามเหลี่ยมเห็นไหม เป็นเสาสามอันครับคุณผู้ชมเห็นไหม จะอยู่ใกล้ๆเกาะท้องฟ้าเลยนี่เกาะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยใกล้อยู่มันจะอยู่ใกล้ๆเกาะท้องฟ้านะครับนี่ เราก็เอาออฟมานะใครที่กินผลปีศาจก็ห้ามโดนน้ำทะเลเด็ดขาดศัตรูที่แท้จริงของพวกเราก็คือน้ำทะเลนะสำหรับผู้ที่มีผลพลังผลปีศาจนะฮะเวลาจอดเรือก็อย่าชนขอบนะฮะเพราะว่าตัวมันจะกระเด็นนะพอมาถึงก็กระโดดแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เด็ดไปนี่แค่นี้เราก็ไม่ตายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมเอาออฟไว้ที่ไหนนี่ไง ออฟที่ผมได้มาผมเก็บมาประมาณเกือบเท่าไหร่ไม่รู้เกือบ10อันหรือไม่ก็8อันนะฮะโอเคนี่ฮะ สัก9อันไปโอเคหลังจากที่เราได้มาที่นี่แล้วแล้วก็ออฟมาด้วยนะครับให้เราหาเสาครับผม หาเสามันจะมีเสาตรงนี้ ให้คุณผู้ชมลองสำรวจเลยว่าเสาตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนี่มันอยู่ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่เสานี้นะ เสานี้ นะครับแล้วเราก็กระโดดขึ้นไป นี่กระโดดขึ้นไปนะครับถ้าบอกเร็วไปบอกไม่ละเอียดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค นี่โอเคกระโดดขึ้นไปครับพยายามกระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นได้นี่ หลังจากที่เราขึ้นมาแล้วให้เราเอาออฟเนี่ย เดินชนไปที่เสาครับนี่ฮะเดินชนเสาไปเลยครับเจ๊กนี่แค่นี้บอสมันก็จะเกิดตรงนู่นทันทีครับคุณผู้ชมเห็นไหมบอสมันเดินอยู่อ่ะนั่นแหละนะ เจอสัก2ตัวก็ได้3ตัวเลยไป4ตัวก็ได้น้อง5ตัวไปครับ6ตัว7ตัว8ตัวแล้วก็9ตัวครับเนี่ยโอเคครับมันก็จะเกิดอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะคุณผู้ชมให้เราเดินทางไปหามันได้เลยครับ พอเรามาแล้วเนี่ยเราก็ตีบอสที่อยู่ตรงนี้นะ ตีบอสแชงคูดเลยนะมันมาไปกองทัพเลยครับคุณผู้ชม นี่ผมเสกเวอร์เกินไปวะโอเคนี่ฮะนี่คือบอสแชงคูดเหมือนมันจะตีกันเองซะแล้วนะฮะ นี่เราก็ทำการใช้ดาบ คาตานะหรือว่าพลังอะไรของเราก็ได้ตีไปนะครับแต่ถ้าเราเชิญตัวเดียวเราก็สามารถลากมันให้มาโดนขอบตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ยืนตีตรงนี้เลยครับนี่ยืนตีตรงนี้สบายๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าเชิญมาหลายตัวเหมือนมันจะตีกันเองครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะขอแบบตีไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมครับตีจนกว่ามันจะตุยเลยนะฮะโอเคครับผมเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลานานไปหน่อยนะฮะใครที่มีดาบอะไรก็ใช้ให้หมดเลยนะครับ ผลปีทรงปีศาจนะครับนี่ผลเสือผลเสือนะผลเสือคำรามคำราม เนี่ยง่ายๆเลยเดี๋ยวขอตีบอสก่อนละกันนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้บอสมันก็ใกล้จะตายแล้วนะฮะดูกันว่ามันจะ drop กุญแจหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราฆ่าบอสตายมันอาจจะมีสักตัวหนึ่งที่มัน drop กุญแจให้เรานะครับอ่ะผมว่ามันต้อง drop สัก2อันแล้วนะครับโอ้โหดูดินะเยอะขนาดนี้นะครับโอเคตีไป ใกล้จะแตกนะครับตัวแรกแตกไปแล้วได้ไหม ไม่มีครับโอเคตัวที่สอง โอ้ตายหลายตัวเลยนะเนี่ยนะ เอ้ย drop ปะวะเฮ้ยไม่ drop เลยเหรอ อะไรกันเอ้า เรียบร้อยครับ ไม่ drop ครับผมโอ้โห ไม่ drop สักเล่มเลยหรือว่าไม่ drop กุญแจเขาเรียกว่าดอกใช่ไหมเออไม่ drop สักดอกเลย โอ้โหโคตรเกลือฮะเย็ดเค นี่ตีต้องนานนะเนี่ยนะกว่าจะได้เย็ดเคโอ้ย <laughs> โอ้เกลือครับผมคุณผู้ชม แม่ก็เดี๋ยวผมจะขอตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้กุญแจนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็ได้กุญแจนะครับหลังจากที่ตีบอสประมาณเกือบ20ตัวนะครับนี่ฮะ ได้กุญแจมาดอกเดียวเองนะฮะโอเควิธีที่เราได้กุญแจแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นไปบนก้อนหินก้อนนั้นครับนี่ไปบนหน้าผาเลยครับคุณผู้ชมนี่ขึ้นไปบนหน้าผาครับแล้วก็จากนั้นให้คุณผู้ชมซูมจอดูมันจะมีแบบว่าก้อนหินที่มันแหงนออกมาเห็นไหมเฮ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำโอ้โหตกน้ำตายครับดีนะไม่ตายครับโอ้ยรอดไปครับ save แม่มัวแต่ดูก้อนหินนับนี่ฮะ <laughs> เกือบตายอีกนะโอเคนี่ฮะมันจะมีก้อนหินที่แหงนออกมานะครับคุณผู้ชม เกาะนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราเอากุญแจเนี่ยนี่มันจะเปิดตรงนี้ได้ครับนี่ฮะ สามารถแบบว่าเดินชนได้เลยครับแค่นี้ประตูมันก็จะเปิดแล้วครับจากนั้นประตูมันก็จะปิดนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้ามาเราก็ต้องหากุญแจก่อนเข้านะครับนี่ครับโอเค นี่ดาบ Saber นะครับราคาอยู่ที่ 300,000 บาทนะฮะโอ้ใครที่มีตังค์ 300,000 สามารถซื้อได้เลยครับนี่ฮะเวลาที่เราซื้อเดี๋ยวดูก่อนนี่มันจะเข้าตัวทันทีนะครับ ห้องนี้มันแดงแจ๋เลยบอกเฮ้ยนะโอเค 300,000 บาทนะครับนี่ เวลากดออกดิถ้าไม่ออกธรรมดามันไม่ออกนะฮะเราต้องใช้กุญแจครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะทะลุไปโดยการใช้การแดดมันคงไม่ได้นะนะครับโอเคต้องใช้กุญแจเปิดนะครับพอได้กุญแจแล้วก็เข้าไปซื้อได้เลย 300,000 บาทนี่เลย โอเคเดี๋ยวผมจะขอแบบว่าลองรีวิวให้ดูก่อนนะครับว่าพลังมันจะเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชม จะรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพกุญแจก่อนแล้วกันนะฮะมาเอาไปทำภาพปกนะครับ นี่กุญแจนะครับกุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ดาบกิฟฟอนนี่เลยนะครับดาบกิฟฟอน เอาละครับก็ดูท่าแรกกันนะครับท่าแรกเลยก็คือทอร์นาโดเลสนะเป็นท่ายิงแบบว่านับจะเป็นพายุ ไอเราก็นึกว่าพายุแบบใหญ่ๆนะฮะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเคนเลยอะ มันเป็นเคนเลยอะเอ้ามันเป็นพายุแบบนี้นี่เองครับ นี่มันเป็นพายุแบบนี้นะครับผมก็นึกว่าเคนครับดูจากข้างหน้า โอ้ cooldown นี่น่าจะนานแน่ๆนะ ตอนแรกก็นึกว่าเคนนะเห็นมันเป็นแบบว่าเหมือนเคนเลยอะ <laughs> นะนี่ฮะ ท่าแรกนะคุณผู้ชม นี่ท่าแรกก็จะเป็นพายุแบบนี้นะครับส่วนท่าที่สองครับท่าที่สองก็คือ เลส อะไรอ่ะไม่ออกนะฮะโอเคท่าสองก็คือนี่เลย ทำไมมันดูมินิจัง มันดูเล็กจังนะโอเคนี่ฮะ นี่คือท่าสองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกับบอสหรือว่ามอนอะไรสักตัวดีกว่านะคุณผู้ชมอ่ะวางกุญแจไว้ที่นี่แล้วก็ไปที่เกาะบาร์กี้นะครับ ไปลอง skill กันนะฮะ บอสบาร์กี้ก็เลเวลต้อง 200-300 มั้งนะน่าจะตีได้อยู่นะฮะโอเคค่าดาบของผมนะครับก็ตันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าบอสบาร์กี้จะสามารถโดนทีเดียวตายหรือเปล่า โอเคครับท่าแรก ไม่ตายว่ะ ท่าสองไม่โดนนะฮะท่าสองไม่โดนแฮะ โอเคลองใหม่ลองใหม่ ท่าสองโอ้เวลาโดนมันก็จะระเบิดเป็นอันนี้ด้วยฮะเป็นวงกลมด้วยครับ มันดูไม่ค่อยเก่งเลยอะ <laughs> นะ แต่ว่าก็ส่งกันราคาดีครับ 300,000 บาทนะครับผมคิดว่าดาบคาตานะนี่น่าจะโกงกว่านะครับ เพราะว่า cooldown มันไวกว่าเยอะเลยนะฮะโอเคบอสบากี้เนี่ยท่าสองเวลาโดนมันก็จะระเบิดแบบนี้นะส่วนท่าแรกนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะส่วนการฟันก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ การฟันนี่53 damage เลยนะ ลองมาวัดกับดาบโยรุก่อน โยรุฟัน48อันนี้ฟันประมาณ50เท่าไหร่ อันนี้ฟันประมาณเอา48เหมือนกันว่ะแล้วที่ตีบอสทำไมอ๋อมันเป็น damage บอสนี่เอง3ทีแตกนะครับโอ้โหนี่ฮะตีบอส3ทีแตกเดี๋ยวลองโยรุก่อน โยรุจะตีกี่ทีแตกนะครับ มาบอสบักกี้รอมันเกิดก่อนนะฮะ เกิดมาละ อันนี้ก็3ทีแตกเอาความแรงเท่ากับโยรุเฉยนะเพียงแต่มันมี2ท่าครับโยรุมีแค่ท่าเดียวเท่านั้น เท่ากับโยรุเฉยเลยนะฮะ โอเคดาบ Saber นะครับใครที่อยากลองทำก็สามารถดูคลิปนี้ได้ครับผมนะโอเคก็มีประมาณนี้เลยสำหรับผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะตึงเท่าไหร่นะมันยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เลยอ่ะมันต้องแบบว่าตึงกว่านี้นะฮะโอเคเดี๋ยวถ่ายภาพก่อนโอเคอ่ะเฮ้ยเจอผลปีศาจเกิด เปิด3ผลติดเลยฮะ เฮ้ยมันเกิดตรงนี้เลยเหรอวะมันจะมีตรงอื่นเกิดอีกวะเนี่ย มันน่าจะเกิดแค่ตรงต้นนั้นนะครับโอเคก็เจอผลปีศาจด้วยนะฮะผลน้ำแข็งอ้าวโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยวันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณผู้ชมครับบ๊ายบายจ้า